กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ yasothara ศิริภาประภากรค่ะ หลังจากตอนเช้าเนี่ยนะคะได้ไปทำบุญตักบาตรนะคะเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เล่าถึง วิธีนะคะการทำสังฆทานให้เกิดพลานิสงส์มาก แล้วก็การกำหนดพื้นที่ในการตักบาตรของเราเนี่ยนะคะ เราจะกำหนดอย่างไร เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะมีประโยชน์นะคะต่อ ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เตรียมสังฆทานนะคะไว้สักประมาณ น่าจะ 20 ชุดนะคะ 20 ชุด 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ 20 ชุดเนี่ยนะคะเป็นชุดเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นชุดสังฆทานเล็กๆนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะทำสังฆทานก็คือตักบาตรนะคะ ตักบาตรตอนเช้านะคะ ทุกเช้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากจะ ใส่ ชุดสังฆทานเนี้ยนะคะไว้ที่ฝาบาตรนะคะ หลังจากที่ตักข้าวให้อาหารให้น้ำไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งในการตักบาตรนะคะ อันนี้นะคะ ยโสธรามานั่งทำตอนเช้าๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมที่จะ ใส่บาตรเนาะ เตรียมที่จะใส่บาตร ทำไมถึงทำเช่นนี้นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ เนื่องด้วยว่า ยโสธราเนี่ยนะคะ บูชานะคะ บูชาพระทุกๆวัน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เวลาทำสมาธิเนี่ยนะคะ ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ มาพูดในสมาธิ ในข้างในของเราเนี่ย บอกว่า เวลาตักบาตรเนี่ยนะ ถ้าจะมีอานิสงส์มากเนี่ย ควรที่จะได้ถวายสังฆทานชุดเล็กๆอย่างเงี้ยไปด้วย ถือว่าเป็นการเร่งนะคะ ให้เกิด ผลบุญทันตา แล้วก็เร่งให้การอธิษฐานหรือคำอธิษฐานของเราเนี่ยสำเร็จผล นะ หลังจากที่อาจารย์ทำหลายๆคลิปออกไป แล้วก็ได้อธิษฐานหลายๆอย่างหลายๆข้อเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ สำเร็จทุกอย่างเลยที่เราตั้งใจที่เราอธิษฐานไว้ ตอนนี้ก็เลยได้มาทำนะคะ เพราะว่าเราจะตักบาตรเนี่ยนะคะ ประมาณวันละ นะคะ ตีไปวันละประมาณ 5-6 รูปนะคะ ต่อวัน นะคะ ทั้งหมดทั้งวัดเลย แล้วก็จุดที่ยโสธราไปยืนเนี่ย เป็นจุดที่พระทุกรูปจะต้องเดินผ่านตรงนั้นนะคะ ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน ดังนั้นการตักบาตรของอาจารย์เนี่ย จึงใช้ระยะเวลาแค่ประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาที ไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 3-40 นาทีนะคะ ก็ ตักบาตรเสร็จก็รับพรจากพระคุณท่านแล้ว เสร็จแล้วก็ เราก็ได้ทำสมาธิแล้วก็ได้สวดมนต์ ตอนนี้ก็เลยนึกอยากจะทำสังฆทานเนี่ยชุดนี้ขึ้นมาเพื่อประกอบให้บุญบารมีของตนเองเนี่ยนะคะได้สำเร็จผลแล้วก็ได้เกิดผลเร็วๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะว่าเราลองตื่นขึ้นมานะคะตักบาตรนะคะ ก่อนที่เราจะหุงข้าวเนี่ยนะคะให้สวดคาถาคุณแม่บุญเรือนก่อน ตั้งนะโม3จบ สวดคาถาคุณแม่บุญเรือนนะคะณชาลีติชิมภรีจมหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพโหชนาพวันตุเม นะคะ แล้วขณะที่เรากำลังเก็บนะคะเศษ หญ้านะคะข้าวเปลือกนะคะต่างๆหรือเศษก้อนอิฐก้อนหินก้อนดินอะไรที่ไม่ใช่เป็นข้าวเนี่ยนะคะกำลังออกไปจากข้าวสารเนี่ยนะให้เกิดความสะอาดก่อนที่จะนำไปล้างนำไปสาวข้าวเนี่ยนะคะ เราก็สวดคาถาคุณแม่เนี่ยไปเรื่อยๆด้วยจิตที่เป็นสมาธินะคะกี่จบไม่ต้องกำหนดนะคะสวดไปเรื่อยๆแทนที่เราจะปล่อยจิตของเราให้มันว่างโน่นนี่นั่นไม่ต้องนะคะกำหนดจิตขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตไปเลยนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรตั้งแต่เราซาวตั้งแต่เราเก็บเมล็ด ที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้าวเนี่ยเอาออกเนี่ยเราก็ได้ไปหลายจบแล้วแล้วหลังจากนั้นเราซาวข้าวเราก็สวดอธิษฐานจิตแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามาหุงแล้วก็สวดอธิษฐานจิต หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วข้าวสุกพอดีก็จะตระเตรียม ของกับต่างๆนะคะนะแม้แต่ยกของกลับเนี่ยอาจารย์ก็ยังต้องอธิษฐานจิตนะเสร็จแล้วเวลาอาจารย์เดินออกจากที่พักของตัวเองไปแล้วก็เดินไปสู่ลานบุญของตัวเองเนี่ยอาจารย์ก็อธิษฐานจิตตลอดนะคะอธิษฐานจิตภาวนาคาถาคุณแม่บุญเรือนหรือณชาลิติตลอดนะคะเวลา หลังจากที่อาจารย์ได้ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะอาจารย์ก็จะยืนกำหนดจิตและแผ่เมตตานะคะแผ่เมตตาให้กับ สัมพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าแต่จะเป็นรุกขเทวดาภูมิเทวดาภูมิสถานพระธรณีนะพระภูมิเจ้าที่ดวงวิญญาณสัมภเวสีเปรตมารอสุรกายต่างๆนะคะที่ท่านสถิตอยู่ตามต้นไม้พฤกษาสารพื้นดินไม่ราบเรียบอยู่บนยอดฉัตรก็ดีผู้มีฤทธิ์เดชก็ดีผู้มีศักดิ์น้อยก็ดีผู้ไม่มีศักดิ์เลยก็ดีหรือผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ก็ดี นะคะผู้มีอาหารทิพย์เสวยก็ดีผู้ไม่มีอาหารทิพย์เสวยก็ดีครานี้นะคะเราได้ประกอบนะคะสังฆทานในการบำเพ็ญบุญอธิษฐานจิตในการตักบาตรในทุกๆเช้านะคะด้วยนะคะบุพกรรมแห่งบุญนี้ขอ ถวายเป็นเทวตาพลีนะคะกับดวงทุกดวงจิตทุกวิญญาณทุกเทพทุกเทวดาให้ร่วมอนุโมทนาสาธุการกับสิ่งที่ข้าพเจ้านะคะ yasothara ศิริภาประภากรเนี่ยได้กระทำแล้วเสร็จสิ้นแล้วและได้รับพรจากพระเดชพระคุณแล้วขอท่านจงสำเร็จพรเถิดขอท่านจงอนุโมทนาเองเถิดและขอท่านจงพ้นจากทุกข์มีสุขเถิดนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็อธิษฐานจิตเป็นภาษาไทย นะให้เราประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีและเป็นมงคลให้เราได้ในสิ่งที่ดีและเป็นมงคล ให้ ฐานะของเราจงมีความมั่นคงขึ้นชื่อว่าความทุกข์ความยากความลำบากความขัดสนความยากจนความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการทำงานหาเงินหาอยู่หากินเนี่ยอย่าบังเกิดมีกับเรา ขอให้บุญนี้จงช่วยเราให้เป็นผู้มีสติให้เป็นผู้มีปัญญาให้เป็นผู้มีสัมมาอาชีพให้เป็นผู้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปนั่งไปนอนอยู่ที่ไหนเป็นเงินเป็นทองเป็นคุณงามความดีทั้งหมดเลยนะคะให้เราได้ใช้เวลากับการไปสร้างบุญสร้างกุศลถ้าเราจะมีคู่จงมีคู่ที่ดีถ้าเราจะ มีบ้านให้เรามีบ้านที่ดีถ้าเราจะมีกิจการให้เรามีกิจการที่ดีขอให้บุญนี้จงนำแต่สิ่งที่ดีเข้ามาอย่างเนี้ยเป็นต้นหลังจากนั้นก็ขอบคุณตนเองนะคะขอบคุณที่เราได้มาทำความดีทุกวันขอบคุณที่เราเป็นคนดีขอบคุณที่เราคิดดีขอบคุณที่เรามีสติมีปัญญาและขอบคุณที่ ร่างกายสังขารเนี่ยได้พา จิตวิญญาณเนี่ยได้มาทำบุญและสำเร็จแล้วขอให้ร่างกายสังขารเนี่ยจงอยู่รอดปลอดภัยมีความแข็งแรงอย่ามีโรคร้ายนะโรคมะเร็งโรคตับโรคปอดโรคหัวใจโรคเบาหวานนะสารพัด108โรคนะฮะที่เป็นตัวบั่นทอนนะคะให้ร่างกายของเราจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะมีความบกพร่องในการทำความดีหรือเป็นอุปสรรคในการทำความดีขอตัดออกไปแล้วก็ให้ชีวิตของเราจงมีความยืดยาวจงได้สร้างคุณงามความดีตลอดนะคะ เนี่ยเราอธิษฐานอย่างเนี้ยทุกๆครั้งอาจารย์จะอธิษฐานอย่างเนี้ยทุกๆครั้งและทุกๆวันนะคะแล้วสิ่งที่เราลืมไม่ได้นั้นก็คือบุพการีมีบิดามารดาปู่ย่าตายายของเราแล้วก็พี่น้องร่วมสายโลหิตนะคะเครือญาติต่างๆนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือผู้ที่มีพระคุณกับเราไม่ว่าแต่คนนั้นจะเป็นคนที่เรารักหรือรักเราจะเป็นพ่อแม่ของเขาพี่น้องของเขานะคะเราอย่าลืมแผ่ไปให้เขาด้วยนะคะเพราะบุญเนี้ยมีพลังยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งต่อยิ่งเพิ่มพูนนะคะไม่ใช่ว่ายิ่งให้ยิ่งหมดนะคะยิ่งให้ยิ่งได้และจิตใจของเราก็จะเป็นเทพเป็นพรหม เป็นเทวดามีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ อาจารย์ทำเช่นนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วเวลาอาจารย์เกิดความลำบากบางอย่างเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็จะนึกถึงสังฆทานที่อาจารย์ทำ อาจารย์จะนึกถึงข้าวที่อาจารย์ตักบาตรว่า เอ๊ะ อาจารย์จะมีข้าวตรงไหนในการตักบาตร อาจารย์จะมีเงินตรงไหนใช้ คนเราถ้าไม่มีเงินน่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปหาซื้ออะไรมาทำบุญได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นอาจารย์ก็จะอธิษฐานว่าขอความดีและบุญของข้าพเจ้าเนี่ย จงเป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยที่ให้เราเนี่ยได้ทำทานอย่าได้ขาดตกบกพร่องในทุกๆวันเนี่ย เราต้องการช่วยคนก็ให้เราได้ช่วย จะมาที่มีความทุกข์ร้อนมาเป็น 1 คน 10 คน 100 คน 1,000 คน ให้เราสามารถช่วยเขาได้นะคะ อย่างเต็มที่ และก็ให้เราเป็นคนมีสติมีปัญญานะคะ ที่เฉียบแหลมชาญฉลาด และก็มีโอกาสที่ดีในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าแต่ด้านใดก็ตามขอให้เราในคว้าสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าด้วย แล้วก็ให้สิ่งนั้นเป็นของเราด้วยนะคะ อันนี้จำเป็นและสำคัญมากเลย และระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกนึกถึงพระศิวลี พระสังกัจจายนะ พระฉิมพลีนะคะ ระลึกถึงพระอรหันต์ที่ทำคุณประโยชน์มามากมาย และก็ระลึกถึง ทานศีลภาวนาของเรา แล้วก็อาจารย์ก็จะไม่ลืมระลึกนึกถึงพระโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็ระลึกนึกถึงคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมนะคะ ก็จะระลึกถึงนะ วันหนึ่งถ้าเราร่ำรวย และวันหนึ่งถ้าเรามีกำลังพอ เราจะไป นมัสการท่านนะคะ ที่สถานที่ท่านอยู่ที่ใดเราจะไป ไม่ว่าแต่พระพุทธเจ้าอยู่อินเดีย ไม่ว่าแต่เจ้าแม่กวนอิมอยู่ประเทศจีน ไม่ว่าแต่คุณแม่บุญเรืองอยู่กรุงเทพ เราจะไปอย่างผู้ที่ร่ำรวย แล้วเราจะไปกราบไปไหว้ไปสาและไปอัญเชิญภาพต่างๆมานะคะ มาไว้ในบ้านในที่ในทางของเรานะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็พยายามเฝ้าอธิษฐานจิตว่าสิ่งที่อาจารย์ต้องการที่สุดในขณะนี้และอยากได้ในขณะนี้คืออะไร ให้สิ่งนั้นจงสำเร็จอย่าช้าทีนะคะ ดังนั้นก็เลยจึงเป็นที่มาของการทำสังฆทานนี้ไงคะ ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาร่วม สาธุการบุญนี้ด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ทำทานยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ